안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสาวสวยคนนี้เลยนะครับ จาง Wonyoung จากวง IVE นั่นเอง Wonyoung ในตอนนี้ถูกชาวเนติเซนเกาหลีพูดถึงกันอีกแล้วนะครับทุกคนคือแบบแม่เกาเขาเนี่ยคอยจ้องแต่ Wonyoung จริงๆเลยจะขยับนิดขยับหน่อยทำอะไรก็เป็นประเด็นไปหมด อันนี้เนี่ยเพราะว่าความปังของ Wonyoung ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าชาวเกาหลีบางทีก็ไม่น่ารักกับ Wonyoung เลย ออกมาถกเถียงกันนะครับเกี่ยวกับรูปถ่ายของ Wonyoung จากที่จะโฟกัสความสวยความน่ารักของ Wonyoung นะครับกลับไปโฟกัสที่ข้อมือของ Wonyoung เอง และก็เกิดเป็นการถกเถียงกันขึ้นมานะครับบนกระทู้ของทางเกาหลีใต้ ซึ่ง Wonyoung เนี่ยก็ถ่ายรูปนะครับด้วยการเซลฟี่ตัวเองนี่แหละกับขนมนะครับทำท่าน่ารักน่ารัก ซึ่งขนมที่ Wonyoung ถืออยู่เนี่ยเป็นขนมญี่ปุ่นวาราบิโมจินะครับแต่อย่างที่เราบอกไปเลยว่าชาวเนติเซนเกาหลีเขามองข้ามความน่ารักของ Wonyoung และมองข้ามขนมไปนะครับไปโฟกัสที่ข้อมือของ Wonyoung เอง ซึ่งชาวเน็ตเขาบอกว่าข้อมือของ Wonyoung นั้นโดดเด่นจนทำให้ต้องไปโฟกัสเพราะข้อมือเล็กนิดเดียวแล้วก็ซีดขาวนะครับ Wonyoung ก็ลงไว้หลายรูปเลยนะครับเป็นเซตกับขนมน่ารักน่ารักนี่แหละแต่แฟนคลับรวมไปถึงชาวเน็ตบางส่วนนะครับก็ให้ความสนใจไปที่ข้อมืออย่างเดียวเลย แล้วก็มาตั้งกระทู้พูดถึงกันโดยได้บอกเอาไว้นะครับว่าข้อมือของ Wonyoung เป็นข้อมือไอดอลหรือว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นแบบนั้น ชาวเน็ตบางส่วนนะครับบอกว่าที่ข้อมือเป็นแบบนั้น เพราะว่าเธอต้องออกแรงดึงขนมไว้มากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะเธอต้องเซลฟี่ไปด้วย และต้องเกรงมือไม่ให้ขนมตกมันเลยขึ้นเป็นเส้นเอ็นบางคนก็บอกว่า Wonyoung เนี่ยอาจจะเกรงมือและทำให้เป็นเอ็นนูนขึ้นมา แต่ที่เป็นสีขาวเพราะว่าแสงตกกระทบ บางคนก็บอกว่า Wonyoung ผอมแหละถึงมีเส้นเอ็นขึ้นแบบนั้น แต่มันก็เป็นปกติไม่เชื่อทุกคนลองเกรงมือดูสิก็ต้องมีเส้นเอ็นแบบนี้ไหมบางคนก็มองด้วยแบบว่าเออความเป็นจริงนะครับแต่บางคนก็มีการวิเคราะห์แล้วก็พูดไปมากกว่านั้นด้วยบางคนบอกว่า Wonyoung เนี่ยขาวเกินไปหรือเปล่าผิวหนังบางไหมทำให้เห็นเส้นเอ็นที่นูนขึ้นมาชัดและซีดเป็นสีแบบนั้น และก็มีที่บอกว่าเพราะเธอผอมเกินไปฉันอยากให้เธอเพิ่มน้ำหนักเธอสวยแล้วแต่เธอยังผอมมากบางทีแอบน่ากลัว บางคนถึงกับบอกว่าเป็นกระดูกหรือเปล่าที่โผล่ออกมาผ่านผิวหนังแบบนั้น เธอผอมจนไม่มีอะไรเลยที่จะมาหุ้มมันไว้น่ากลัว บางคนก็คือแบบว่ามาคอมเมนต์ขัดไปเลยนะครับบอกว่ากระดูกอะไรจะโผล่ออกมาทางผิวหนังแบบนั้น ขอโทษเถอะมันเป็นไปไม่ได้ ความจริงก็คือเป็นแค่แสงตกกระทบนะครับและก็มีแฟนคลับที่เข้ามาช่วยปกป้อง Wonyoung ทั้งบอกว่าให้มองที่ความน่ารักของ Wonyoung กับผมเปียของเธอดีกว่าไหมบางคนก็บอกว่าเราทุกคนควรละเลยข้อมือของ Wonyoung ไว้ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ความน่ารักและความสวยของเธอในรูปนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญเรียกได้ว่าเถียงกันไปเถียงกันมาเกี่ยวกับข้อมือของ Wonyoung นะครับแต่เราอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ความน่ารักของรูปนี้ดีกว่าไหมด้วยความที่ Wonyoung เนี่ยเกรงมือเอ็นมันยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับทุกคนและที่เป็นสีแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะแสงเพราะหากดูดีๆเนี่ยวอนยองถ่ายนะครับแล้วก็ตรงหน้าเนี่ยจะมีไฟที่แบบส่องขึ้นมา และอาจจะเพราะอากาศหรืออะไรก็ได้ที่แบบอากาศเย็นผิว Wonyoung ก็เลยแบบว่าแดงขึ้นมาเป็นบางจุดนะครับแล้วพอจุดไหนที่โดนแสงเนี่ยมันก็เลยมีความแบบว่าสว่างสว่างกว่าผิวจริงหน่อยแค่นั้นเองทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันมานะครับแต่ที่แน่ๆ Wonyoung คือสวยและน่ารักมากๆในรูปถ่ายกับขนมโมจินี้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอันยอง